ด้วยในวันที่ 19 ธันวาคมของทุกปีจ่าย ของผู้ปกครอง อันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการในกองเรือยุทธการ และจากมูลนิธิ ได้กรุณาให้เกียรติ 4 นายภูวนัท เด็กชายสุวิจักรบุญประตูชัย เด็กชายศักดาสิริปิยนาถเด็กหญิงวชิรยาประพฤตินอก142เรือเอกชูศักดิ์สุดดีสังกัดกองเรือยุทธที่6และยุทธการ บ้านก397
ครองและนักเรียนทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา ให้แก่บุตร ข้าราชการ และขอให้บุตรหลานทุกคน จงตั้งใจ
จิตให้เป็นกุศล คำอาราธนาและสมาทานศีลห้า ตาติยามปีมะยังคันเต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี วิปติปติภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา บทนี้นะครับ แล้วก็แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับอดีตผู้บังคับบัญชาที่ 5 ธันวาคมเมื่อผ่านมานะครับ